เล่า หลอน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สถานที่แห่งหนึ่งที่มีคนตายมากที่สุด คงหนีไม่พ้นโรงพยาบาล ซึ่งเป็นสถานที่ที่ทุกคนไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้เวลาเจ็บป่วย โรงพยาบาลแห่งนี้ได้ตกเป็นข่าวดังจนหนาหู จนต้องปิดกิจการไป และทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นไม่กล้าผ่านสถานที่แห่งนี้ ทั้งกลางวันและกลางคืน ตอน โรงพยาบาลผีสิง จากกรณีข่าวสดเสนอข่าวเกี่ยวกับโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง มีชาวบ้านพบเห็นความเฮี้ยนตลอดเวลา และได้มีทีมงานถ่ายทำรายการหนึ่ง นำโดยอาจารย์ชื่อดังมาถ่ายภาพด้วยกล้องไฮเทค ปรากฏว่าพบพลังงานลึกลับถึง สิบเอ็ด จุดตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าในเรื่องนี้ เมื่อเวลาตีหนึ่งของวันที่ สิบสอง กรกฎาคม มีทีมงานรายการหนึ่งที่มาพิสูจน์ความเฮี้ยน เป็นรายการถ่ายทอดสด ขณะถ่ายทำการเดินทางมาครั้งนี้ ทีมงานได้นำคณะมาจำนวนเจ็ดคน และได้กระจายกันไปตามจุดต่างๆจนครบทุกห้อง ซึ่งการมาทำรายการครั้งนี้ทางผู้จัดทำรายการ ได้สั่งทีมงานเดินทางมาถ่ายภาพทุกห้องแบบปูพรม เพื่อจะนำมาล้างและดูสิ่งที่พบว่ามีดวงวิญญาณติดมาหรือไม่ โดยทีมงานกล่าวว่าการเดินทางมาถ่ายครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่มีการถ่ายแบบปูพรม เพราะไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน แต่อย่างใดก็ตาม ขณะเดียวกันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาทีมงาน โดยมีกลุ่มวัยรุ่นจำนวนห้าคน ได้หามเพื่อนและวิ่งออกมาจากประตูด้านหลัง ก่อนที่จะวางลงกับพื้น และรีบให้เพื่อนอีกคนนำรถยนต์ที่นำมาขับออกไปส่งโรงพยาบาลจังหวัดระยอง โดยมีน้ำลายฟูมปากและชักเป็นระยะระยะ หลังจากได้มีการปฐมพยาบาล ยังมีอาการหวาดผวาและหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา เขายกมือขึ้นท่วมหัวและตะโกนว่า
กลัวแล้ว กลัวแล้ว อย่าทำอะไรผมเลย
โดยได้สอบถามเพื่อนๆที่มาด้วยกันทราบว่า ชื่อนายไก่ นายไก่ทำงานอยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดระยอง เพื่อนๆนายไก่เล่าว่า พวกตนเองมาพิสูจน์ผีหลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่เจอเสียที ครั้งนี้นายไก่ได้ชวนมาอีก และบอกว่าตนเองมีวิชาปราบผีให้ทุกคนทำตาม ก่อนที่จะเดินทางมาถึงพอเดินทางมาถึงนายไก่ก็ได้ลงรถ ซื้อเทียนจำนวนเก้าเล่มธูปอีกหนึ่งกำแลกเหรียญบาทอีกจำนวนหนึ่ง พร้อมกับเตรียมสายสิญจน์มาหนึ่งขด ก่อนที่พวกตนทั้งหมดจะเข้าไปในห้องเก็บศพด้านหลัง ซึ่งมีต้นโพนายไก่ได้ทำพิธีโรยสายสิญจน์เป็นทางยาวจากหน้าประตูเข้าไป และนายไก่ได้บอกว่า จะให้ผีเดินตามเส้นสายสิญจน์ หลังจากนั้นทุกคนก็หยุด นั่งล้อมวงกันที่ห้องล้างศพ ทำการจุดเทียนจุดธูปและยกมือไหว้ เพื่อนๆของนายไก่เล่าต่อว่า เมื่อพร้อมแล้วนายไก่ก็ลงมือสวดมนต์แต่ยังไม่ทันถึงสิบคำ นายไก่ก็ร้องโอยออกมาอย่างแรงแล้วก็สลบไป เมื่อหันไปดูก็เห็นมือคนขนาดใหญ่ ทุกคนตกตะลึง พอตั้งสติได้ก็ช่วยกันนำร่างของนายไก่ออกมาปฐมพยาบาล ที่โรงพยาบาลจังหวัดระยอง จนอาการดีขึ้นแต่ก็ยังเพ้อไปต่างๆนานา พวกตนเองจะไม่เข้ามาอีกแล้วมันน่ากลัวมาก ไม่ลบหลู่อีกแล้ว ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวและทีมงานรายการหนึ่ง ได้เข้าไปสำรวจจุดที่เกิดเหตุ ได้พบว่ามีสายสิญจน์โรยยาวจากประตูทางเข้าด้านหลังไปจนถึงห้องดับจิต ปลายสายสิญจน์มีธูปที่จุดไฟแล้วตกอยู่กระจายไปหมด เทียนก็หักเกลื่อนไปหมด เชื่อว่าน่าจะเป็นจุดที่กลุ่มดังกล่าวเข้ามาลองของจนเจอดี เวลาไล่เลี่ยกันกลุ่มวัยรุ่นได้ช่วยกันหิ้ววัยรุ่นคนหนึ่งลงมาจากทางหน้าโรงพยาบาลผีสิง โดยวัยรุ่นคนดังกล่าวร้องโอดโอยและเอามือกดหัวตัวเองไว้ รีบไปส่งโรงพยาบาลระยองเป็นรายที่สอง ซึ่งเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์กล่าวว่า ก่อนที่เพื่อนจะโดนผีหลอกจนเสียสตินั้น พวกตนได้ใช้ไฟฉายส่องไปตามจุดต่างๆของโรงพยาบาลร้าง เห็นแต่คนเต็มไปหมด จึงคิดว่าอย่างนี้ไม่น่ามีผีแน่ๆ เพราะมีแต่คนเดินมาเที่ยวแน่นขนาด จึงตะโกนออกไปว่า
แน่จริงออกมาสิโว้ย
ก่อนที่จะหยิบไฟฉายเดินเข้าไปในโรงพยาบาลพร้อมกันสามคน หลังจากเดินเข้าไปชั้นสามข้างหลังเพื่อนตนเองที่ช็อกนั้น ได้ยินเสียงเหมือนมีแผ่นเพดานหล่นลงมา จึงหันไปดู เพื่อนก็ร้องออกมาเสียงดัง จากนั้นก็วิ่งเอามือกุมหัวไปอย่างเร็ว ต่อหน้าต่อตาชาวบ้านที่เดินทางมาดูกันหลายร้อยคน ทำเอาวิ่งหนีกันแตกตื่นออกจากโรงพยาบาลอย่างอลหม่าน ขณะเดียวกันทีมงานรายการก็เจอดีอีก โดยขณะที่สายตาทุกคนของทีมงานเจ็ดคนกำลังจะเปิดห้องพักศพชั้นล่างเพื่อถ่ายภาพ ทุกคนฉายไฟไปที่ลูกบิดกุญแจ ปรากฏว่ามีเสียงดังของลูกบิดคล้ายกับมีคนเปิดออกให้ได้ยินอย่างแรง ทีมงานทุกคนจึงวิ่งล้อมห้องดังกล่าวไว้ เพื่อจะได้ดูว่ามีคนอยู่ข้างในหรือเปล่า แต่เมื่อเปิดออกดูพบว่าเป็นห้องทึบ ไม่มีคนอยู่ข้างใน จึงทำให้ทุกคนขนหัวลุกไปตามๆกัน อดีตผอ.โรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ที่เป็นข่าวเกลียวกล่าวอยู่ในขณะนั้นบอกว่า ตนเองเป็นเจ้าของโรงพยาบาลดังกล่าว แต่มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องทางการเงิน จึงอยู่ต่อไปไม่ได้ ส่วนเรื่องผีที่ชาวบ้านร่ำลือกันนั้น ตนเองขอยืนยันว่าเป็นความจริง เพราะสมัยที่ตนเองเป็นผู้อำนวยการอยู่นั้นก็เฮี้ยนอยู่แล้ว เคยมีนายแพทย์คนหนึ่งเดินมาถามเขาว่าวันนี้มีรายการอะไร เพราะเห็นแต่คนแต่งชุดไทยสบายเฉียงกันหมด แต่ก็ไม่ได้มีงานอะไร ส่วนเรื่องยามนั้นมีมาเล่าให้ตนเองฟังอยู่บ่อยๆ ยามที่มาเฝ้าเจอกันทุกราย มีมือขนาดใหญ่ออกมาให้เห็นบ้าง มีเด็กร้องไห้บ้าง เห็นรถเข็นคนไข้เข็นเองบ้าง ผวาจนอยู่ไม่ได้ สำหรับตนเองนั้นก็ยังมีกิจการบริเวณดังกล่าวอยู่ด้วย และขอยืนยันว่าไม่เคยคิดแม้แต่น้อยที่จะเก็บค่าเข้าดู เพราะตนเองรักคนระยอง ให้ชาวบ้านเข้าไปเที่ยวและศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับโรงพยาบาล แต่ขอร้องว่าอย่าไปท้าทาย ตนเองนั้นเจอกับตัวแล้ว ไม่เชื่ออย่าลบหลู่